วัตถุประสงค์นะครับ ในบทนี้จะมีวิธีการคิดต้นทุนสองเรื่อง มีต้นทุนงานสั่งทำกับต้นทุน ที่เป็นสายการผลิต ต้นทุนงานสั่งทำคือทำเป็นจ็อบๆกับการผลิตที่แบบต่อเนื่องนะครับ เรามีเรียนวิธีการคำนวณต้นทุนเนี่ยสองแบบแต่ออกข้อสอบแบบเดียวนะออกข้อสอบแบบเดียวในที่นี้คือเรื่องต้นทุนงานสั่งทำ job order อีกวิธีหนึ่งไม่ออกออกวิธีนี้นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องรู้สำหรับวันนี้คือ ต้องมาคำนวณการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตค่าใช้จ่ายการผลิตคือตัวไหนอ่ะตัวนี้ไงตัวนี้ค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ นะครับ วัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรงเราคิดให้กับต้นทุนการผลิตสินค้าได้ตรงๆไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้มีปัญหาว่าไอ้ค่าซ่อมแซมเมื่อกี้ที่เห็นเป็นล้านๆนะครับค่าเสื่อมราคา ค่าบำรุงรักษาอะไรพวกนี้เราจะแบ่งให้กับสินค้าเราได้ยังไงในโรงงานของเราอ่ะเราอาจจะไม่ได้ผลิตจักรยานอย่างเดียวเราอาจจะผลิต รถเด็กเล่นผลิตอะไรอ่ะ วงล้อยางอย่างอื่นสินค้าแบบอื่นด้วยไอ้ค่าใช้จ่ายโรงงานที่เกิดขึ้นในโรงงานอ่ะต้องแบ่งให้กับสินค้าหน่วยอื่นๆด้วยตรงนี้จะแบ่งยังไงวันนี้วัตถุประสงค์คือการแบ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้มาเป็นต้นทุนนะครับ ใน การผลิตนะเมื่อกี้ขอทวนนิดนึงวัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรง เราเรียกมันว่าต้นทุนทางตรงต้นทุนทางตรงหมายความว่าสินค้าชนิดนี้เรามองเห็นเลยว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ใช้ต้องใช้แรงงานในการผลิต ถึงจะเป็นสินค้าได้พวกนี้ต้นทุนทางตรงเนี่ยสามารถคำนวณได้เลยว่า จักรยานหนึ่งคันใช้เหล็กใช้ล้อใช้ชั่วโมงคนงานกี่ชั่วโมงต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่เราเรียกสองส่วนนี้ว่าต้นทุนผันแปร ต้นทุนผันแปรจดครับต้นทุนผันแปรแสดงว่า รู้ว่าต่อหน่วยเท่ากับเท่าไหร่เวลาคำนวณก็สามารถคูณเขาได้เลยนะครับอันนี้ต้นทุนผันแปรนะครับจดไปนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตเมื่อกี้ตอนทำการบ้านเราจะเห็นว่ามีหลายตัวมาก ค่าซ่อมแซมค่าบำรุงรักษาค่าเสื่อมราคาค่าเงินเดือนผู้ควบคุมงานค่าประกันภัยอยู่ในนี้หมดนะครับค่าใช้จ่ายรวมๆที่ใช้ในการผลิตที่เรียกว่า เอ็ม โอ เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วเราจะแบ่งให้กับสินค้าเราได้ยังไงนะครับวิธีการแบ่งเนี่ยนักศึกษาก็ต้องใช้สมการไฮโลเมื่อกี้ นะครับนักศึกษาต้องมาแยกก่อนว่าในค่าใช้จ่ายการผลิตที่โจทย์ให้มาเนี่ย มันมีทั้งส่วนที่เป็นต้นทุนผันแปรส่วนที่เป็นต้นทุนคงที่ส่วนที่เป็นต้นทุนผสมนักศึกษาต้องมาแยกก่อน ว่าผันแปรกี่บาทต้นทุนคงที่กี่บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะยากจะยากที่สุดคือต้องใช้ความรู้เดิมที่ทำไฮโล มาสร้างสมการเอามาต่อเนื่องกันนะบทนี้นะถ้าเมื่อกี้ไฮโลไม่รู้เรื่องบทนี้อาจจะเสียคะแนนได้นะครับ อันนี้เรียกว่าต้นทุนทางอ้อมต้นทุนทางอ้อมเนี่ยไม่สามารถตัดคิดส่วนหนึ่งแล้วมาแปะต้นทุนสินค้าได้ต้องหาวิธีการวิธีการปันส่วนนะ ชื่อมันจะว่าใช้คำว่าวิธีการปันส่วนต้นทุนแต่ว่าถ้าจะใช้ชื่อง่ายๆก็คือหาวิธีการในการแบ่งต้นทุนตัวนี้เอามาให้กับสินค้าแล้วเรามาคิดว่าต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับดำๆคือสินค้าหรือชิ้นงานที่เราต้องการคิดต้นทุน ดำๆคือสินค้าหรือชิ้นงานที่เราต้องการคิดต้นทุนเราอยากรู้ว่างานชิ้นนี้จ็อบชิ้นนี้งานชิ้นนี้เนี่ยมีต้นทุนทั้งสิ้นเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งต้นทุนมันก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรงสองตัวนี้คำนวณตัวเลขแล้วคูณเข้าไปได้เลยง่ายมากแต่ตัวนี้ยากนิดนึงค่าใช้จ่ายการผลิตเราไม่สามารถหารปุ๊บแล้วคูณเข้าไปเลยได้เราต้องหาตัวมาปันส่วนหาตัวมาแบ่งก่อนที่เราเรียกว่าหาเกณฑ์ในการปันส่วนต้นทุนนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกณฑ์ในการปันส่วนต้นทุนตัวนี้นะครับ ทีนี้รูปแบบการผลิตในโรงงานการผลิตเนี่ยนะครับมีสองแบบอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับมีสองแบบแบบแรกเรียกว่าเป็นงานสั่งทำนะครับงานทำเป็นชิ้นๆงานทำจ็อบๆนะครับเราเรียกว่า job order ลูกค้าสั่งทำแล้วทำเป็นชิ้นๆเช่นอะไรบ้างงานลงพิมพ์ผลิตหนังสือหนังสือแต่ละเรื่องแต่ละชนิดเนี่ยมีต้นทุนการผลิตไม่เท่ากันบางบางเล่มใช้กระดาษถนอมสายตาบางเรื่องก็บางเล่มก็ใช้กระดาษธรรมดาอย่างเงี้ยพิมพ์สีสี บางเรื่องก็ไม่เอาสีเอาธรรมดาขาวดำเพราะนั้นต้นทุนของงานแต่ละชิ้นแต่ละงานจะมีค่าไม่เท่ากันต้นทุนไม่เท่ากันนะครับก็คิดต้นทุนตามงานที่ลูกค้าสั่ง นะครับ ร้านบริษัทห้างร้านโรงงานที่ทำผลิตเหล็กดัดมุ้งลวดลูกค้าแต่ละคนที่มาติดต่อให้บริษัททำงานให้เนี่ยจะใช้วัตถุดิบต่างกันขนาดต่างกัน นะครับ คุณภาพของวัตถุดิบก็ไม่เหมือนกันบางบ้านอาจจะใช้พื้นที่เยอะใช้วัตถุดิบเยอะนะครับเลือกสแตนเลสบางบ้านเอาเหล็กธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้นทุนที่เกิดขึ้นของแต่ละชิ้นงานเนี่ยจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับงานที่สั่งทำเราจะเรียกลักษณะของงานที่ทำให้กับลูกค้าเป็นชิ้นๆเป็นเรื่องๆไปเป็นจ็อบๆไปว่า Job order งานสั่งทำนะงานสั่งทำซึ่งข้อสอบก็จะออกวิธีนี้นะครับงานสั่งทำนะครับ เวลาที่คำนวณต้นทุนเวลาที่เราคำนวณต้นทุนเนี่ยระบบบัญชีต้นทุนก็จะเรียกว่าต้นทุนงานสั่งทำ Job Order Costing System นะครับก็เรียกตามลักษณะงานที่เกิดขึ้นส่วนงานผลิตอีกแบบหนึ่งนักศึกษานึกถึงพวกการผลิตที่มันผลิตแบบเยอะๆผลิตเป็นสายกระบวนการผลิตโตโยต้าฮอนด้ามิตซูบิชิโรงงานผลิตรถยนต์พวกนี้ มันจะแบ่งเป็นสายการผลิต นะครับสายการผลิตหมายความว่า แผนกที่หนึ่งผลิตเสร็จปุ๊บ ส่งให้แผนกที่สองต่อสองส่งให้สาม สามส่งให้สี่จนกระทั่งสุดท้ายก็จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปรูปแบบของกระบวนการผลิตจะเป็นการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ย การผลิตเป็นสายกระบวนการผลิตเลยใช่ไหมครับเราก็จะเรียกมันว่า production line นะครับสายการผลิตเรียกว่า production line ต้นทุนเนี่ยจะคิดเป็นช่วงๆช่วงที่หนึ่งแผนกที่หนึ่งช่วงที่สองแผนกที่สองช่วงที่สามแผนกที่สามแล้วก็ช่วงที่สี่แผนกที่สี่ พอลักษณะการผลิตเป็นช่วงๆนักบัญชีก็เลยเรียกว่าเลยเรียกการคำนวณต้นทุนแบบนี้ว่าต้นทุนช่วงผลิต Process Costing System หมายความว่าแผนกที่หนึ่งผลิตเสร็จปุ๊บ เรียกว่าต้นทุนของแผนกที่หนึ่ง แล้วก็ไปส่งให้ที่สองครับสมมติว่าอันนี้ขึ้นโครงเหล็กเสร็จแล้ว นะครับก็ส่งไปแผนกที่สองก็ไปขัด กระดาษทรายไปพ่นสีพ่นน้ำยากันสนิมสองเสร็จปุ๊บไปที่สามสามก็ประกอบอย่างนี้เป็นต้นสี่ก็มาลงเครื่องจักรติดกระจกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะเป็น ขั้นขั้นต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้เรียกว่าต้นทุนช่วงการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นการคิดต้นทุนก็เลยต่างกันนิดนึงนะครับทั้งสองวิธี job order กับ process เนี่ยนะครับต่างกันตรงนี้ ค่าใช้จ่ายการผลิตตรงนี้ นะครับแต่วิธีการคิดวัตถุดิบแรงงานคิดเหมือนกันแต่ต่างกันตรงนี้นะครับต่างกันตรงนี้ นะครับถ้าเป็นงานสั่งทำ อย่างนี้ถือว่าเป็น job ที่หนึ่ง สินค้าอันนี้เป็น job ที่หนึ่งอันนี้เป็น job ที่สองอันนี้เป็น job ที่สามเวลาคิดบัญชีนักบัญชีก็จะแยกบัตรต้นทุนคิดแยกไปต่างหากเลยอันนี้ job ที่หนึ่งก็คิดคำนวณไม่เอามารวมกัน job ที่สองก็คิดคำนวณต่างหากแต่ถ้าเป็นอันนี้ สายการผลิตหรือ process costing เนี่ยงานมันต่อเนื่องกันเป็นกระบวนใช่ไหมมันก็ต้องมีการสะสมต้นทุนแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคิดต้นทุนก็จะเป็นแบบนี้ครับอันแรกงานสั่งทำงานเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งก็เป็นชิ้นหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองก็ชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ง่ายไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็น process costing จะคิดอย่างนี้ครับแผนกที่หนึ่งเสร็จปุ๊บต้นทุนโอนให้แผนกที่สอง สองโอนให้สาม สามโอนให้สี่จนกระทั่งแบบเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วก็ขายขายก็เรียกว่าต้นทุนขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมพูดเร็วนะครับนักศึกษาต้องกลับไปอ่านต้องกลับไปทวนนะครับแต่ว่า ข้อสอบก็ยังเป็นการคำนวณอยู่นะครับ